ต้นรวงผึ้ง ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบ เนื่องจากต้นรวงผึ้งนั้นจะผลิดอกในช่วงวันพระราชสมภพพอดี ส่วนสีของดอกรวงผึ้งนั้น ยังเป็นสีประจำวันของวันพระราชสมภพ ต้นรวงผึ้งนั้นถือว่าเป็นพันไม้อันทรงคุณค่า และมีเกียรติชนิดหนึ่งที่ถูกยกย่องให้เป็นพันไม้ประจำรัชกาลที่สิบ ต้นรวงผึ้งมีสีเหลืองโดดเด่น และส่งกลิ่นหอม เป็นพันไม้ไทยแท้อันทรงคุณค่า นอกจากนั้นพระองค์ยังทรงปลูกต้นรวงผึ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆ ที่พระองค์เสด็จไปประกอบพระราชกรณียกิจ เพื่อพระราชทานไว้เป็นตัวแทนแห่งพระองค์ท่าน และเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ราษฎร น้ำผึ้งหรือสายน้ำผึ้งคือชื่อพื้นเมืองของต้นรวงผึ้ง มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย พบได้ส่วนมากทางภาคเหนือ จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ความสูงประมาณ ห้า เมตร มีลักษณะลำต้นเป็นทรงพุ่ม ดอกรวงผึ้งจะเบ่งบานในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหา ผลิดอกได้นาน เจ็ดถึงสิบ วัน ประโยชน์ของต้นรวงผึ้งนั้นเป็นไม้ประดับที่มีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ปรับบรรยากาศให้สดชื่นได้ นอกจากนั้นยังเป็นไม้มงคลที่เหมาะจะนำมาปลูกเพื่อประดับสวนและสถานที่ต่างๆได้อีกด้วย